สวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับนี่คือบ้านหนองบัวระเวนะครับอันนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตที่เพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศลอยกระทงนะครับเตรียมสถานที่ลอยกระทงผมก็ออกเดินทางมาจากฝั่งจัตุรัสนะครับถนนสองหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับมุ่งหน้าสู่หนองบัวระเวเนาะกับผ่านโรงเรียนมัธยมนะครับโรงเรียนหนองบัวระเววิทยาคารนะครับผมก็จบจากโรงเรียนนี่แหละพี่น้องจบมัธยมจากโรงเรียนนี่อันนี้เห็นก้อนหินกองอยู่นี่เพิ่นกำลังที่เยี่ยมเฮ็ดสี่เลนจากสี่แยกไฟแดงบุญเนาะครับจนมาหาหน้าโรงเรียนนะครับขยายพื้นผิวถนนเป็นสี่เลนเนาะถ้าว่าถึงมองแยกนี่แล้วนะครับมันจะเป็นจุดตัดระหว่างสองสองห้าชัยภูมินครสวรรค์กับสองหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับจัตุรัสหนองบัวระเวเนาะเส้นนี้จะตัดกันอยู่หมองสี่แยกระเวนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าไปทางขวากะที่เข้าตัวเมืองชัยภูมิถ้าไปทางซ้ายกะที่ไปนครสวรรค์ถ้าตรงไปพุ่นกะ เข้าไปหนองบัวระเวนะครับแล้วก็ออกไปบ้านหนองโจดหนองจานละหานค่ายออกไปพูนครับแล้วก็สอดไปทางหนองบัวแดงก็ได้ครับลัดไปหนองบัวแดงก็ได้ครับสำหรับถนนเส้นนี้เนาะ แต่ผมจะขี่ตรงไปเข้าไปในหนองบัวระเวนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในหนองบัวระเวว่าเป็นจังใดแน่เนาะครับ สภาพอากาศมื้อนี้ก็ทรงฝนที่ตกพี่น้องตกเมื่อคืนนี้ก็ตกแฮงเช้าๆมาก็ทรงครึมๆแบบนี้เลย มาเบิ่งสองข้างทางว่ามีหยังเนาะเข้ามาในหนองบัวระเวแล้วจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่า ห้างหรือว่าธนาคารจะอยู่ส่วนใดเนาะครับพอเฮาขี่เข้ามาจากสี่แยกไฟแดงทางซ้ายมือก็ที่เป็นธนาคารแรกก็ธนาคารธกสเนาะครับธกสตรงข้ามกันก็ที่เป็นห้างบิ๊กวันนะครับก็ เป็น เป็นห้างเครื่องใช้เครื่องสอยอาหารโอ้เต็มครับห้างใหญ่เติบครับห้างบิ๊กวันเนาะ พอขี่มาเรื่อยๆทางขวามือก็จะเป็นไทยฟู้ดซีจีทางซ้ายมือก็ที่เป็น อันนั้นเนาะ ดี ไอ วาย ครับ ดี ไอ วาย พอเขาขับมาเรื่อยๆเนาะจะเป็นอีกสี่แยกนึงพี่น้อง สี่แยกนี้จะโลตัสจะอยู่ทางซ้ายมือตรงหัวมุมเลยแล้วก็ทางขวาพุ่นก็ฝั่งขวาก็ที่เป็น เซเว่นแล้วก็ทางเข้าตลาดสดหนองบัวระเวนะครับนี่ทางขวามือเฮานี่ แล้วก็ร้านสยามมินิมาร์ทนะครับอยู่เยื้องๆกันเนาะ แต่ว่าเขาขี่ตรงมาเรื่อยๆนะครับถ้าธนาคารกรุงไทยจะเลี้ยวซ้าย อีกแยกนึงนะครับแยกข้างหน้าพูนเลี้ยวซ้ายออกไปจะเป็นธนาคารเป็นร้านปอวัมพูนนะครับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับร้านซ่อมจะอยู่ทางซ้ายมือเบิดเลยนะครับซอยทางหน้าเนี่ย ถ้าจะเข้าหมู่บ้านก็เลี้ยวขวาเข้าไปนี่นะครับผู้ใดจะไปบึงไปไฟหลวงปู่จือ เลี้ยวขวาหม่องแยกนี่เลยเด้อพี่น้องหม่องลาดน้อยน้ำแข็งนะครับเลี้ยวเข้าไปพากลางบ้านไปเลย เส้นนี้จะออกไปประตูน้ำหลวงปู่จือได้นะครับแล้วก็ออกไปบึงหนองบัวระเวได้เขาก็ขี่พากลางบ้านไปมื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญมื้อใหญ่นะครับสำหรับซอยนี้ก็ส่งรถติดแน่ครับบ่ว่าที่เป็นขึ้นบ้านใหม่งานแต่งนะครับ แต่ว่าก็ขี่ผ่านมาเรื่อยๆ บัดนี้มาลงฮอดคุ้มใต้แล้วพี่น้องมาฮอดคุ้มใต้แล้วก็ใช้ เวลาขี่รถก็โดนเติบเด้พี่น้องประมาณ สามถึงสี่ นาทีได้ค่อยที่มาฮอดคุ้มใต้คุ้มวัดได้เนาะ บัดนี้พอมาเห็น หลังสีแดงๆนี่ครับ เจ้าพ่อหลวงอภัยเจ้าแม่อรพิมเนี่ย พอถึงหม้องนี้แล้วถ้าถ้าถ้าจะไปบึงเนาะครับจะมีแยกออกไปนี่เป็นถนนคอนกรีตเพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่เนี่ยพี่น้องนี่จะไปนี่จะออกไปบึงได้หรือว่าผู้ใดจะไปประตูน้ำก็ตรงตามถนนลาดยางไปเรื่อยๆครับแต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ หม่องลอยกระทงเนาะครับหม่องที่เทศบาลได้จัดหม่องลอยกระทงไว้อันนี้คอนกรีตหัวก็เฮ็ดเสร็จใหม่เนาะพี่น้อง ใช้การได้แล้วครับพร้อมลอยกระทงบัดนี้เฮาขี่ขึ้นมา ตามถนนคอนกรีตมาเรื่อยจะมาฮอดบึงครับจะเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเนาะครับนี่จะอยู่ซ้ายมือนะครับบึงหนองบัวระเวเนาะนี่จะเป็นจุดลอยกระทงนะครับที่เทศบาลเตรียมไว้ให้ประชาชน มาลอยกระทงนะครับในช่วงเทศกาลลอยกระทงใกล้จะมาถึงนี้นะครับคุณครับนี่คือบรรยากาศ ของบึงหนองบัวระเวนะครับถ้าผู้ใด ย่านหลงเดี๋ยวผมที่ปักหมุดไว้ให้นะครับบ่มีหลงพี่น้อง บ่มีหลงสำหรับบึงหนองบัวระเวเนาะ เดี๋ยวบัดนี้ไปเบิ่งภาพมุมสูงเด้อบัดนี้พี่น้องที่งามขนาดใดนี่คือภาพมุมสูง ถนนที่เฮาขี่รถผ่านมาเมื่อกี้นี่พี่น้องที่เป็นคอนกรีตนะ นี่คือภาพมุมสูงนี่จะมาจากบึงหนองบัวระเวนะครับหรือว่ามาจากหัวหนองนะครับก็ใส่เส้นนี้นะครับบ้านหัวหนองใส่เส้นนี้เข้าไปในตัวหนองบัวระเวเนาะ นี่จะ แต่ก่อนทางเก่าเส้นเก่ามันเป็นลาดยางนะครับลาดยางบัดนี้มันใช้งาน หลายปีแล้วบัดนี้มันผุมันพังบัดนี้ก็ได้มาเฮ็ดเป็นคอนกรีตนะครับ มาเฮ็ดเป็นคอนกรีตก็ไคแหน่บัดนี้ครับก็ที่ พังยากอยู่บัดนี้พี่น้อง ก็ที่แข็งที่แรงดี บ่คือถนนลาดยางเนาะถนนลาดยางคันดินอุ้มน้ำหลายๆมันมัก มันมักผุมักพังไวครับแต่อันนี้ไคแหน่อยู่เนี่ยเป็นคอนกรีตเนาะ นี่คือ เส้นเข้าไปในหนองบัวระเวพี่น้อง วัดใหญ่หนองบัวระเวที่เราเห็นอยู่ทางหน้านี่ครับ หม้องศาลเจ้าพ่อที่เรามาหม้องใดนี่อยู่ซ้ายมือเด้อครับอยู่ซ้ายมือเลยถ้าแยกขวาไปตามถนนลาดยางเนี่ยครับจะออกไปพูดแล้วครับ ประตูน้ำหลวงปู่จือเนาะครับประตูน้ำหลวงปู่จือนี่คือ เนี่ยครับที่เห็นแดงๆอยู่นี่คือศาลเจ้าพ่อ หลวงอภัยเจ้าแม่อรพิมนะครับซึ่งคือเส้นกลางบ้านที่เราขี่ผ่านมาหม้องใดนี่พี่น้อง เส้นกลางบ้าน นี่มาให้เบิ่งภาพหลายๆมุมสูงๆนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับก็ขี้ฟ้าหลายๆพี่น้องฝนน่าที่ตกอีกอยู่มื้อนี้ก็ได้แต่ว่า ตกมาเมื่อคืนนี้ก็เฮ็ดให้ ข้าวบ้านผมล่มระเนระนาดคือกันครับทั้งข้าวทั้งอ้อยก็ล่มพากันล่ม เพราะว่าตกแฮงเติบเมื่อคืนเนี่ยทั้งลมทั้งฝนครับ ก็เฮ็ดให้ข้าวล่มหลายเติบอยู่ของชาวนาก็ได้ ก็บางเที่ยก็ที่เกิดผลเสียอยู่เด้อพี่น้องฝนตกมายามนี้กำลังที่ได้เก็บเกี่ยวนี่ก็ เสียโอกาสคือกันครับเนี่ยอันนี้ก็ล่มเนี่ยครับของยายบูดนี่ก็ล่มเนี่ยกำลังที่ได้เกี่ยวเนี่ย นี่คือบรรยากาศภาพมุมสูงนะครับนี่คือวัดใหญ่หนองบัวระเวนะครับบ้านผมก็อยู่รอคุ้มวัดนี่แหละพี่น้องอยู่คุ้มใต้คุ้มวัดนี่ละ โอ้บ้านก็บ่น้อยบ่ใหญ่ปานใดนะครับหนองบัวระเวก็ประมาณนี้เนาะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้แน่เด้อครับ นี่ครับ อันนี้ ขาเข้าบึงนะครับ ที่เรา ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องถ่ายให้เบิ่ง ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บึงที่เป็นจั่งใดเนาะครับ แล้วก็ เก็บ บรรยากาศช่วงที่เปิดไฟเนาะครับ ไฟจะงามบ่ ช่วงที่จะมาลอยกระทงนะครับ มันจะสวยหรือยังเนาะครับ เดี๋ยวที่มาเอาบรรยากาศมาฝากเนาะครับว่าเป็นจั่งใด ถ้าผู้ใดที่มาบึงก็มาบ่ยากเนาะครับ ถ้า ขี่รถอยู่ถนนสองสองห้าเนาะครับ จะอยู่ถ้าจะเข้าเมืองชัยภูมิก็อยู่ซ้ายมือเลยพี่น้อง ถ้ามาจากชัยภูมิก็อยู่ขวามือของถนนสองสองห้าเนาะครับสำหรับบึงหนองบัวระเวเนาะ ให้สังเกตวัดหลวงปู่จื้อดีๆครับ จะอยู่ใกล้ๆวัดอยู่ติดกับวัดเลยสำหรับบึงหนองบัวระเวนี่คือบรรยากาศยามเมื่อคืนเนาะครับ ของจุดที่จะให้ลอยกระทงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมที่ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จังใดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับ